นางสาวประภาวรินทร์ ทิพย์ไหว นายจิรัตน์เจริญอาการนนท์ นางสาวพิมพิสาวิเลิศ นายทิติท้าวคำ นางสาวปาริชาติเนตรพนา นายธนเทพกองแสง และนางสาวจุฑามาศบุญมี คณะธงชาตินำโดย นางสาวกัญญณัฐพิลันคำ นางสาวกัญญณัฐแสนพา นายภูรีเขียวแก้ว และนายมาโกโตะโอกุระ คณะธงโรงเรียนนำโดย นายนิติรือชา นายสถิตวงโพธิ์นางสาวพิชยากรแสงอาสา นายชูยศอินอาย คณะธงกีฬานำโดย นายจิรสิงห์วรรณชัย นายเจดิลกอินทรีย์นายประพังกรลิมพิสุทธิ์และนางสาวชยานีนิยมค่ะ ผู้ถือธงสีฟ้านำโดย นายชลพัฒน์ดอนเลย เด็กชายโรเบิร์ตกายทอมเบอร์ลิน นายปณทัศน์ชมพูชนะภัย และนายณัฐวัฒน์ศรีสวัสดิ์ ผู้ถือธงสีแดงนำโดย นายกิติชัยจันชุม นางสาวขวัญเกล้ากนกสิงห์ นายณัชวนนท์แสงสองแคลและเด็กชายณัฐภูมินทะกอง ผู้ถือธงสีเหลือง เด็กชายจักรพัฒน์การดี นายธราทิพย์เด็กพรม นายวรสปันเจิง และนายพัชรวิทย์สุวรรณ และผู้ถือธงสีเขียว นำโดย นางสาวสมาวงใหญ่ นางสาวเบญจพรภูเข็ม นางสาวกุลธิดาอินตะวงศ์และนางสาวเพ็ญพิชาเข็มเพชร ซึ่งต่อไปจะเป็นคณะสีบุษราคำหรือสีเหลืองนั่นเองค่ะ นามบุษราคำย่อมดีเลิศ จงทูลเทิดของข้าผู้กล้าหาญจะชิงชัยยิ่งใหญ่เป็นตำนาน คนเล่าขานยกย่องในศักดา สวัสดีเจ้า私はเชธิดาพรยอดวงเดช You guys can call me Christina.
안녕하세요 여러분들 我叫พีรพัฒน์พีรวันคุณสามารถเรียกฉันว่านกกวา พวกเราทั้งสองรับบทเป็นพิธีกรภาคขบวนบุษราคำในวันนี้ ในธีม Dragon of the Civilization of Egypt มังกรแห่งอารยธรรมอียิปต์โบราณ โดยลำดับแรก ขบวนพาเหรดนำมาด้วยป้ายสีบุษราคำผู้ถือป้าย นายนวภูมิพิทักษ์อัมพันธ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2 และนางสาววรชนปัญญาสมุทรชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6 ตามมาด้วย ผู้ถือธงสี นายภาวะสิริพันธ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6 ค่ะ
ตามด้วยคณะดรัมเมเยอร์อันสวยงามและคณะเชียร์ลีดเดอร์นำถือป้ายโดยนางสาวอาภัสราฟุกุชิมะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/4 และขบวนแรกที่ท่านรอคอย ก็ได้มาถึงแล้วค่ะ
Oh my gosh, good morning! วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่การเดินทางผ่านประตูแห่งอียิปต์โบราณ สู่ดินแดนแห่งทะเลทราย ทองคำและพีระมิดสูงตระหง่าน สี่ซึ่งความจริงและตำนานหลอมรวมเป็นหนึ่ง Welcome to the mysterious realm of Dragon of Egyptian Civilization. ผู้ถือป้าย นางสาวสุภมัชรีผู้ดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ค่ะ
Oh my god, Pink, what is that?
ว้าว โหดมากเลยค่ะพี่คริสติน่า
ช่างน่ากลัวมากๆเลยค่ะ คลีโอพัตราโดนลักพาตัว
Cleopatra, the enigmatic queen whose beauty is matched only by her wisdom and mystery shrouded in myth and legend.
ความสง่างามและเสน่ห์ขององค์หญิงคลีโอพัตราทำให้เราหวนคิดถึงเรื่องราวความรักและอำนาจในประวัติศาสตร์ นอกจากความงามแล้ว ขบวนของเธอยังมีความลึกลับซ่อนอยู่ด้วย เอ๊ะแต่ว่า นั่นอะไรคะ น่ารักมาก
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นเหล่าน้องๆขบวนอูฐที่จะนำเราเข้าสู่โลกแห่งทะเลทรายอันกว้างสุดลูกหูลูกตาของเราเลย The camel is not just an animal used for travel, it is also a symbol of patience and strength in Egyptian civilization. Oh, look at that! The procession of camel is coming!
Hey, Nokwa, what is that? I see the goosebumps. Scary Mummy Parade is coming. มัมมี่ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตหลังความตาย มีอานูบิสเทพแห่งความตายคอยปกปักรักษาอยู่ พาเขาผ่านดินแดนที่รอที่จะฟื้นคืน และแล้วนี่คือทุกท่านช่วงเวลาที่ทุกท่านได้รอคอย ขบวนที่ยิ่งใหญ่และสง่างามที่สุดในวันนี้ The Mysterious Dream of the Dragon of the Civilization of Egypt ขบวนมังกรแห่งอียิปต์
The environment is alive.
สุดท้ายนี้เราขอนำเสนอ Recycle Parade ที่ส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อมและการปกป้องธรรมชาติ สร้างสรรค์และยิ่งใหญ่ในแบบของตนเอง สะท้อนถึงความสำคัญของการดูแลโลกของเรา เพื่อให้ทุกสิ่งยังคงอยู่ แม้ในอียิปต์โบราณ แม่น้ำไนล์เป็นแหล่งน้ำที่พาความอุดมสมบูรณ์สู่ผืนแผ่นดิน แต่เมื่อใดๆก็ตามที่น้ำท่วมถึง มันกลายเป็นภัยพิบัติที่ไม่สามารถมีใครควบคุมได้
If we not do it today การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการตัดไม้ทำลายป่า อาจจะทำให้มนุษย์ของเราจบสิ้นก็ได้นะคะทุกคน ตามมาด้วยขบวนนักกีฬาผู้ถือป้าย นายวริศสิงหลักษ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/5 ขบวนนี้จะแสดงถึงเหล่านักกีฬาที่มีความสามัคคี ความร่วมมือกัน แก่อาณาจักรบุษราคัมของเรา And the last one, may the mystery and majestic of Egypt inspire us all to protect our future and cherish our past forever. Thanks you God, love you guys, Buddha bless.
จบไปแล้วนะคะสำหรับขบวนของคณะสีบุษราคัมหรือสีเหลือง เรียกได้ว่าสวยสดงดงามตั้งแต่คลีโอพัตราจนถึงคนสุดท้ายของขบวนกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปจะเป็นขบวนของคณะสีแดงโกเมน
ยอด เต็มแม่กล้องเลย
สวัสดีครับก็ผมนายพิษณุอาลัยหรือเรียกสั้นๆว่าบิ๊กก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภวรัญอยู่ชูชัยมงคล หรือเรียกว่านับดาว เราทั้งสองได้รับหน้าที่ในการเป็นผู้บรรยายขบวนสีโกเมนในวันนี้ค่ะ
จะนำขบวนด้วยป้ายสีโกเมน โดยมีผู้ถือคือนางสาวบุญยิสานรรัตน์และนายสถิตคุณคำมนามครับ
โอ้โห แล้วพ่อหนุ่มรูปหล่อสูงยาวเข่าดีที่ถือตรงคนนั้นคือใครเหรอคะพี่บิ๊ก
อ๋อ คนนั้นก็คือผู้ถือธงสีโกเมน นายภาคินคำมวงศ์ดีกรีประธานหนุ่มสีโกเมนครับ
และต่อมาก็จะเป็นเหล่าคทากรสาวสุดสวยทั้ง3คนของเราค่ะ ได้แก่นางสาวฤติภาบุญครอง นางสาวปรรัตน์เงินหอและเด็กหญิงพรพิชชาใจสุยา
และตอนนี้ขบวนของเชียร์ลีดเดอร์ได้มาถึงแล้วนะครับ นำถือป้ายโดยนางสาวยานิสาลือคำเรียกได้ว่าสวยทั้งชุด สวยทั้งคน สวยทั้งขบวนเลยนะครับเนี่ย
กำแพงยาวหมื่นลี้ยังตั้งอยู่ จารึกสู้ศัตรูร้ายที่เข้ามา เหล่านักปราชญ์เลื่องชื่อล้ำปัญญา ศาสตร์การพัฒนาพลิกแผ่นดิน ยินดีต้อนรับสู่สาธารณรัฐประชาชนจีน มหัศจรรย์แห่งแดนมังกร
จีนเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลก มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 5,000 ปี หนึ่งในนั้นคือการนับถือหรือการศรัทธาในมังกรครับ
มังกรไม่ได้เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของจักรวรรดิเพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญของชาวจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งในสมัยโบราณจักรพรรดิมีอำนาจ สถานะ ความผูกพันและความเชื่อมโยงกับมังกรอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
เอิมแล้วพี่นับดาวรู้ไหมครับว่าจักรพรรดิคืออะไรครับ
ไม่รู้เลยค่ะ คืออะไรหรอคะพี่บิ๊ก
จักรพรรดิก็คือผู้ปกครองหรือประมุขของจักรวรรดินั่นเองครับ โดยจะมีองครักษ์ที่ทำหน้าที่คอยเป็นผู้ติดตามดูแลความปลอดภัยต่างๆครับ ส่วนหญิงสาวสุดสวยที่อยู่ข้างๆนั้นก็คือภรรยาของจักรพรรดิหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจักรพรรดินีนั่นเองครับ
สวยมาก สวยเหมือนหมวยโกอินเตอร์ สวยเหมือนนางฟ้านั่งสวรรค์ใครก็เทียบไม่ติดเลยค่ะ
จริงครับจริงครับ และต่อมาจะเป็นชุดกี่เพ้าหรือในภาษาจีนกลางคือฉีเผา คือเครื่องแต่งกายสำหรับผู้หญิงนิยมสวมใส่ในเทศกาลตรุษจีนครับ
โหย สุดยอดเลยค่ะ และอีกวัฒนธรรมหนึ่งของจีนที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือผัดจีนนั่นเองค่ะ
เอ๊ะพี่นับดาวครับ ดอกสีชมพูตรงนั้นคือดอกอะไรครับ
อ๋อ ดอกตรงนั้นใช่ไหมคะ ก็คือดอกเหมยจีนค่ะ ดอกเหมยจีนเป็นสัญลักษณ์แห่งการมาของฤดูใบไม้ผลิรวมไปถึงเป็นสัญลักษณ์แห่งตรุษจีน เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข ความชื่นบาน ความมีโชค และความยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ
ความหมายดีมากๆเลยนะครับเนี่ยว่าแต่พี่นับดาวรู้ไหมครับว่าโคมสีแดงกับประทัดที่ผู้คนถืออยู่มีไว้ทำอะไรครับ
เอะเอาไว้บูชาเทพหรือเปล่าคะพี่บิ๊ก
ยังไม่ถูกต้องนะครับ มีตำนานปีศาจในตำนานจีนเล่าว่าปีศาจตนหนึ่งมีชื่อว่าเหนียนซึ่งเป็นสัตว์ดุร้ายที่มีรูปร่างใหญ่และมักจะออกจากที่ซ่อนในภูเขาเพื่อลงมายังหมู่บ้านในช่วงสิ้นปีทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเป็นอย่างมากแต่ชาวบ้านพบว่าเหนียนกลัวเสียงดังสีแดงและแสงไฟดังนั้นจึงมีการจุดประทัดและแขวนโคมแดงกับติดกระดาษสีแดงเพื่อไล่เหนียนออกไปนั่นเองครับ
อ๋อ มันแบบนี้นี่เอง และตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการท่องโลกมหัศจรรย์แห่งแดนมังกร ต่อมาเราจะพาทุกคนมาชมขบวนรณรงค์ของเรากันค่ะ
ในประเทศไทยในปัจจุบันได้เกิดภัยพิบัติต่างๆ มากมาย แต่ภัยพิบัติที่จะไม่พูดถึงไปไม่ได้เลยนั่นก็คืออุทกภัยนั่นเองครับ เพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาครับ
ใช่ค่ะพี่บิ๊กน่ากลัวมากๆเลยค่ะ อุทกภัยหรือก็คือภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมนั่นเองค่ะ ซึ่งสาเหตุของการเกิดอุทกภัยมีทั้งเกิดตามธรรมชาติและสาเหตุจากมนุษย์ค่ะ โดยสาเหตุจากมนุษย์นะคะ ก็เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับ เราจึงต้องช่วยกันรณรงค์การลดการตัดไม้ทำลายป่านะครับ
อุ้ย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 ขบวนนักกีฬาของสีโกเมนมาแล้วค่ะ นำโดยนายณภัสกาญจนาเป็นผู้นำขบวนนั่นเองค่ะ
โอ้โห นักกีฬาสีโกเมนนี่แต่ละคนเรียกได้ว่าดูเท่ดู smart อย่างกับคณะสีโกเมนคัดกันที่หน้าตาเลยนะครับ
จริงค่ะ ขณะนี้เวลาของพวกเราทั้งสองคนก็ได้หมดแล้วนะคะ ดิฉันนางสาวภัครันอยู่ชูชัยมงคล
และก็ผมนายวิษณุอาลัยก็ขอจบการทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายขบวนสีโกเมนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขบวนของคณะสีโกเมนก็งดงามและหลากหลายไม่แพ้กันเลยค่ะ มีทั้งงิ้วและราชาปีศาจที่เห็นแล้วถึงกับต้องขนลุกกันเลยทีเดียวค่ะ และขบวนสีแดงที่ดึงดูดสายตาสุดๆค่ะ ต่อมาก็จะเป็นคณะสีไพลินหรือสีฟ้านั่นเองค่ะ
ไพลินสด งามตา พาแสงส่อง
ฟ้าคือทองนภากว้างกลางเวหน
นำขบวนก้าวไกลในมณฑล
ดั่งสายชลหลั่งไหลให้ชื่นบาน
กราบสวัสดีท่านผู้บริหารและคณะคุณครูทุกท่าน私はวรกรคำแปงซังเดสกับผมนายวรกรคำแปงชั้นม.4/1
私はอิชดาเสรีนิวัฒน์ต่อเดส และดิฉันนางสาววิชดาเสรีนิวัฒน์ชั้นม.4/1 ในวันนี้พวกเราได้รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายคณะขบวนสีไพลิน ในทีมนี้สีของเรามาในทีมของมังกรริวจิน ซึ่งเป็นตำนานมังกรของประเทศญี่ปุ่นมานำเสนอให้ ทุกคนได้รับชมรับฟังกันค่ะ
ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของตำนานที่พวกเราได้เตรียมมา กระผมขอแนะนำขบวนสีฟ้าของพวกเราครับ โดยเริ่มด้วยนายประกรณ์เกียรติชัยชุมภู ชั้นม.3/1 และนางสาววิชยดาโสทอง ชั้นม.4/2 รับหน้าที่ในการถือป้ายสีไพลิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสีฟ้านั่นเองครับ
และประธานสีของพวกเราที่ถือธงสีฟ้าตรงนั้นคือพี่คิง หรือนายเนติรัตน์ใจหมั่นชั้นม.5/5 นั่นเองค่ะ ตามมาด้วยคณากรทั้ง 3 ของคณะสีไพลิน ดูจริตสิคะเหมาะสมกับตำแหน่งมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องครับ มีคทากรแล้วก็ต้องมีเชียร์ลีดเดอร์ นำทีมโดยพี่ธัญรัตน์กันธนะ ชั้นม.5/1 และในปีนี้สีเราจัดให้ไปเลยเชียร์ลีดเดอร์ 11 คนแบบฉ่ำๆ สวยหล่อกันทุกคนเลยนะครับ ว่าไหมครับพี่เกส
ใช่ค่ะ มองแล้วหยุดมองไม่ได้จริงๆ แต่ก็ต้องละสายตาเมื่อเจอกับนางสาวเกนิกาขุนนาลัย ชั้นม.5/5 ที่ถือป้ายสีฟ้าเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนั้นค่ะ แหม เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ เนื้อเรื่องขบวนญี่ปุ่นของเราก็น่าสนใจเช่นกัน เปิดมาด้วยนางสาวปุณณฐาเงินแท้ ชั้นม.3/4 เป็นคนถือป้ายตำนานญี่ปุ่นที่เป็นทีมหลักขบวนของเรานั่นเองค่ะ
มีตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้ามังกรกล่าวว่า ริวจินเป็นบิดาของเจ้าหญิงโอโตฮิเมะ ได้แต่งงานกับเจ้าชายโฮริ ซึ่งเป็นเครือญาติกับจินมุจักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่น มังกรริวจินจึงเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษของราชวงศ์อิมพีเรียล ตระกูลเขาเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับ
ต่อไปเราจะพาทุกคนเข้าสู่วังมังกร หรือก็คือเรียวกุโจ โดยทางก่อนเข้าวังมังกรจะมีเสาศาลเจ้าสีแดง หรือโทริอิ ประตูที่แสดงถึงการเข้าสู่เขตศักดิ์สิทธิ์ โดยมีไข่มุกนำจูนและคันโจ เป็นสิ่งวิเศษที่เทพเจ้ามังกรประทานให้นั่นเองค่ะ
ดูทางนู้นสิครับ นั่นคือขบวนของเทพเจ้ามังกรริวจิน นำโดยไมโกะซึ่งเป็นเกอิชาฝึกหัด ทุกคนสวยน่ารักคาวาอี้กันหมดเลย โดยมังกรริวจินยังสามารถที่จะอวตารร่างมนุษย์ โดยผู้ที่รับบทคือนายอัจฉริยภูมิแสนส่อง ชั้นม.5/4 ครับ
ตามหลังมาด้วยเหล่าบริวารแห่งวังมังกร นั่นคือ เต่า ปลา ปู แมงกะพรุน และมีเหล่าเด็กๆของวังมังกรที่คอยถือโคมญี่ ปุ่นคอยให้แสงสว่างด้วยค่ะ
ปิดจบด้วยเหล่าทหารทะเลที่คอยปกป้องชาววังมังกร และทางด้านหลังคือม่านน้ำซึ่งสื่อถึงการออกจากวังมังกรนั่นเองครับ
ในทางกลับกันฝั่งมนุษย์ก็ได้มีเทศกาลบูชาเทพเจ้ามังกรริวจิน หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือเทศกาลชินชูมิโยโตะริวจิน ถือป้ายโดยนางสาวภูติกรกาวีชั้นม .5/4 ที่เรเน่มากๆเลยค่ะ
หืมจริงครับ สวยแบบจึ้งตัวแม่มากเลยนะครับ โดยเทศกาลนี้ยังมีมิโกะหรือผู้ที่คอยดูแลศาลเจ้า มาจัดเทศกาลให้ออกมางามละลานตามากเลยนะครับ
ซึ่งภายในเทศกาลก็จะมีเหล่าเกอิชาสาวสวยที่คอยทำการแสดงต่างๆให้เราได้ชื่นชม โดยนอกจากนี้ยังมีการเชิดเทพเจ้ามังกร ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก เอ๊ะ แล้วทางนั้นมันคืออะไรเหรอคะพี่โอม
อ๋อ เมื่อมองทางนั้นก็จะเห็นเหล่าผู้ที่ศรัทธาต่อเทพเจ้ามังกร นั่นก็คือเหล่าชาวประมง โดยมีความเชื่อว่าเมื่อมนุษย์บูชาเทพ ท่านเทพก็จะประทานพรให้ นอกจากนี้เรายังมีคนที่ได้ออกมาตีกลองและเด็กเด็กที่ถือดอกไม้ไฟ ซึ่งสื่อถึงความสนุกสนานและความบันเทิงใจของเทศกาลเราครับ
ต่อมาเพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติในทีมป้ายรณรงค์ของสีเรานำมาด้วยชุดรีไซเคิลโดยนายทิติวิโรจน์พานิชชั้นม .4/7 ซึ่งได้มีการทำมาจากถังขยะเปรียบเสมือนถังขยะที่มีอยู่มากมายในท้องทะเลนั่นเองค่ะ และตามมาด้วยป้ายรณรงค์เกี่ยวกับมลพิษทางน้ำที่เป็นปัญหาหลักของโลกเราในตอนนี้
ถ้าอยากให้น้ำมีสีฟ้าสวยงามเหมือนขบวนสีไพลินของพวกเรา ก็อย่าลืมรักษาความสะอาดของน้ำกันด้วยนะครับ และจะพลาดไปไม่ได้กับขบวนนักกีฬา ซึ่งนำมาด้วยนายรังสิมันต์สุยตะ ชั้นม .5/1 หรือพี่เซฟของเรานั่นเองครับ แล้วดูนักกีฬาสีฟ้าสิครับ ดูก็รู้ว่าสีฟ้านี่แหละ ตัวตึง อันดับหนึ่งไม่ไกลเกินเอื้อมเลยละครับ
สุดท้ายนี้พวกเราขอฝากคณะสีไพลินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ
พวกเราคณะสีไพลินขอกล่าวจบด้วยคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ จบกันไปแล้วสำหรับสีไพลินหรือสีฟ้านะคะ เรียกได้ว่าอลังการสวยงามเหมือนชื่อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกอิชาที่มีความโดดเด่นดึงดูดสายตา หรือมังกรริวจินที่สวยงามมากๆเลยค่ะ และสีสุดท้ายของเราในวันนี้คือคณะสีมรกตหรือสีเขียวค่ะ มรกตเกรียงไกรในสุดล่า อันวนาขจีสีเชิดฉาย แปลงประดุจพญาครามงามพลังพราย ตั้งจิตหมายเรืองกาผ้าสุวรรณ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรพโวหาร
สวัสดีครับกับผมนายชัชชนลุงชนาวครับ
พวกเราได้รับเกียรติเป็นผู้บรรยายขบวนสีเขียวในวันนี้ค่ะสำหรับขบวนสีเขียวในปีนี้เรามาในธีมตำนานความรักของมนุษย์และพญานาค เป็นเรื่องราวความรักที่เปรียบเสมือนบทเรียนชีวิต ระหว่างเผ่าพันธุ์ของกษัตริย์ผู้สูงศักดิ์กับธิดาพญานาคผู้ซึ่งแม้จะรักกันหมดใจ แต่ก็ต้องเผชิญของความไม่เข้าใจที่คอยเข้ามาทดสอบ
ก่อนไปติดตามเรื่องราวของตำนานอันน่าประทับใจนี้กับผมขอแนะนำขบวนสีเขียวของเราครับ ขบวนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความงดงาม และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพวกเรา เริ่มต้นด้วยนายจักรพรรดิจมงาม และนางสาวนัชนันนิชาทำหน้า พาเนตรทำหน้าที่ถือป้ายขบวนมรกตสัญลักษณ์แห่งความสง่างามของพวกเราครับ
ถัดมาคือธงสีเขียวที่โบกสะบัดในมือของนายจักริดหงคำหรือพี่ฟิลประธานสีของเราผู้เป็นเสมือนแรงบันดาลใจในการรวมพลังของทุกคนค่ะ
ถัดไปคือพานพุ่ม และตามมาด้วยชีลีดเดอร์และดรัมเมเยอร์ที่เปี่ยมไปด้วยพลังและความทุ่มเท ทุกคนพร้อมใจกันสร้างสีสันและความอลังการให้กับขบวนของเราอย่างเต็มที่ เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของความงามและพลังจริงๆครับ ตามมาด้วยพญานาคทั้งสี่ตระกูล ที่พวกเรานำมาจากเมืองบาดาลยินดีที่จะให้ทุกท่านได้รับชมครับ ตระกูลแรกตระกูลวิรูปักษ์พญานาคสีทอง เป็นพญานาคที่มีบุญวาสนามาก เปรียบดั่งเทวดา ต่อมาตระกูลเอราปัตพญานาคสีเขียว มักเป็นพญานาคชั้นสูง ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด จนเกิดเป็นตำนานรักระหว่างมนุษย์และพญานาค และที่ทุกท่านเห็นขบวนสีรุ้งตระกูลฉัพพยาบุตร มักอาศัยในป่าลึก มีฤทธิ์มาก แต่พบได้ยาก มีผิวกายที่สง่างาม จนใครต่อใครที่เห็นก็ต้องหลงไหล และท้ายที่สุดตระกูลกันหาโคตมะ มีผิวกายสีดำนิล มักจะมีหน้าที่เฝ้าสมบัติ แม้จะไม่ถือว่าเป็นพญานาคชั้นสูง แต่ก็มีฤทธิ์ไม่แพ้พญานาคตระกูลอื่นๆครับ
นอกจากความสวยงามแล้วยังมีตำนานที่น่าติดตามด้วยค่ะ เรื่องราวของกษัตริย์ผู้พบรักกับธิดาพญานาคความรักของพวกเขานั้นช่างอ่อนหลายบริสุทธิ์จนกระทั่งมีเหตุให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในใจของทั้งคู่ เมื่อธิดาพญานาคให้กำเนิดบุตรน้อย เธอกลับถูกเข้าใจผิดและถูกใส่ร้ายด้วยนางกำนัลจนทำให้กษัตริย์เสียใจและห่างเหินความไม่เชื่อใจและความเศร้าสร้างกำแพงขึ้นในความรักจนธิดาพญานาคต้องพาลูกกลับเมืองบาดาลไป เมื่อเจ้าเมืองบาดาลได้รู้เรื่องราวก็โกรธแค้นและดลบันดาลให้ฝนฟ้าคะนองจนเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าทำลายบ้านเมืองของมนุษย์
กษัตริย์เมื่อเห็นว่าบ้านเมืองประสบภัยก็ได้ยกขบวนมาขอขมาทว่า กลับถูกปฏิเสธและได้รับการกล่าวหาว่ามนุษย์ละเลยต่อธรรมชาติและไม่รู้คุณค่า เจ้าเมืองบาดาลจึงตัดสินใจให้เมืองหลวงต้องจมอยู่ใต้บาดาลตลอดไป เพื่อเป็นการลงโทษมนุษย์ที่ทั้งทำร้ายและไม่รักษาสิ่งแวดล้อม ผ่านไปหลายพันปี กษัตริย์และธิดาพญานาคได้กลับชาติมาเกิดใหม่ในฐานะมนุษย์ พวกเขาพบกันโดยบังเอิญและรู้สึกคุ้นเคยกันอย่างน่าประหลาด ราวกับว่าโชคชะตาได้นำพา เพื่อแก้ไขปมรักในอดีตที่ยังคงค้างคาอยู่ เขาและเธอจึงต้องมาพบกันอีกครั้ง
น่าติดตามมากๆเลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าความไม่เชื่อใจและการไม่ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้ง และความเสียหายที่ไม่คาดคิด ทั้งต่อตนเองและคนรอบข้าง การพูดคุยและปรับความเข้าใจถือเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อไม่ให้เกิดระยะห่างหรือความเข้าใจผิด จนไม่อาจหวนคืนมาเป็นดังเดิมได้ ต้นไม้ทุกต้นที่เราปลูกคือโอกาสให้โลกได้หายใจ ทุกหยดน้ำที่เราประหยัดคือโอกาสให้รุ่นต่อไปได้มีชีวิต ทุกสิ่งเล็กๆที่เราทำเพื่อโลกจะกลายเป็นอนาคตที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราทุกคน
พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นกำลังใจและสนับสนุนการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คณะสีมรกตขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณค่ะ